ปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นปัญหาที่ประสบกันทั่วโลกนะครับแล้วก็กลุ่มผู้มีรายได้น้อยแล้วก็คนที่ขาดแคลนทรัพย์สินเนี่ยเขาก็จะเดือดร้อนนะครับการที่เราจะมีโครงการให้สิทธิต่างๆเนี่ยให้กับคนเหล่านี้ในการที่จะได้มีที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้มีรายได้น้อยให้มีที่อยู่อาศัยนะครับตามนโยบายของรัฐบาลครับเรามาดูเรื่องของโครงการบ้านเคหะสุขประชากันครับว่าตอนนี้โครงการบ้านเคหะสุขประชาเนี่ยมีที่ไหนมีความคืบหน้าอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรนะครับพูดคุยกับท่านทวีพงษ์วิชัยดิษฐผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับได้ยิน
ครับ
ค่ะ
ไหมครับ
ค่ะผู้ว่าการเคหะคะ เราได้ยินบ้านเคหะมานานแล้วแต่บ้านเคหะสุขประชาค่ะอยากจะทราบเหลือเกินที่มาที่ไปมาจากอย่างไรบ้างคะ
ครับครับผม ครับก็ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับจุดเริ่มต้นก็มาจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็มีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนในช่วงที่เราเจอวิกฤตโควิดระบาดนะครับช่วงปี
ครับ
2563 นะครับทางท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์ครับก็ได้นำเรื่องของบ้านเคหะสุขประชาบ้านเช่าพร้อมอาชีพนะครับมานำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบนะครับจะได้นำมาเป็นนโยบายในการขับเคลื่อนนะครับการแห่งชาติก็รับนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐบาลนะครับในการที่จะมาขับเคลื่อนนะครับบ้านเคหะสุขประชาบ้านเช่าพร้อมอาชีพครับเราก็ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ ปลายปี 63 นะครับเข้าช่วงปี 64 นะครับคอนเซ็ปต์บ้านเคหะ สุขประชานะครับก็จะเป็นแนวคิดที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะครับคนก็ประสบปัญหาเศรษฐกิจนะครับตกงานนะครับนอกจากนี้เราก็ยังมีพี่น้องประชาชนนะครับที่ยังไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับที่เป็นลักษณะเหมือนกับชุมชนแออัดอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับก็จึงเป็นที่มานะครับว่าเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2563 นะครับ ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้นำเสนอโครงการบ้านเคหะสุขประชานะครับให้ครม.ได้รับทราบนะครับว่าเรามีเป้าหมายจะสร้างทั้งหมดแสนหลังนะครับภายใน 5 ปี
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะส่งมอบทุกปีปีละ 20,000 หน่วยนะครับ แล้วก็ได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีรับทราบครับหลังจากนั้นการแห่งชาติก็ได้นำเสนอโครงการนำร่องนะครับให้ทางสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่ดูเรื่องภาพรวมของการลงทุนประเทศนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ทางสภาพัฒน์ได้เห็นชอบให้เราได้ดำเนินการโครงการนำร่องครับ
ครับบ้าน
ได้ดำเนินการมา
ครับ
ครับผม
ครับบ้านเคหะสุขประชานี่สร้างที่ไหนบ้างฮะ
ครับเดี๋ยวไอ้คอนเซ็ปต์บ้านเช่าพร้อมอาชีพเนี่ยมันก็จะมีอาชีพที่อยู่ในโครงการด้วยนะครับ
ครับ
อีก6อาชีพนะครับมันก็จะมีอาชีพถ้าเกิดเป็นพื้นที่กรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของตลาดนะครับหรือว่า community mall นะครับแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนภูมิภาคก็จะเป็นเกษตรนะครับเป็นเกษตรแบบกสิกรรมก็คือ ปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับเช่นผักไฮโดรโปนิกนะครับ หรือเป็นเกษตรแบบปศุสัตว์นะครับก็เลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจเช่นเลี้ยงไก่ไข่นะครับเลี้ยงปลาดุกนะครับ เป็นต้นนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นอาชีพที่อยู่ในโครงการเช่นรปภ.แม่บ้านแล้วก็คนสวนนะครับแล้วก็รวมถึง อาชีพที่เป็น ธุรกิจแบบ เรียกว่าแบบเนี่ย light industry ครับแบบเบาๆนะครับเช่นการทำเรื่องสมุนไพรทางเลือกนะครับหรือว่าการพัฒนาเรื่องของการนวดแผนไทยนะครับตอนนี้โครงการนำร่องเรา ได้รับอนุมัติให้ดำเนินการอยู่2ที่นะครับที่ฉลองกรุงนะครับ
ครับ
กับที่ร่มเกล้าครับ
ครับ
ที่ฉลองกรุงก็302หน่วย
ครับ
ที่ร่มเกล้าก็270หน่วยครับ
อืม
โดยที่ฉลองกรุงอาชีพจะเป็นตลาดแล้วก็ร่มเกล้าอาชีพจะเป็นมินิมอลครับ
ค่ะ
ครับ รูปแบบของโครงการเมื่อกี้ท่านบอกว่าบ้านพร้อมอาชีพเป็นยังไงฮะ
อาชีพใช่ครับก็อย่างที่ฉลองกรุงที่ทำโครงการนำร่องนะครับ302หน่วยนะครับอาจจะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับแล้วก็บ้านแฝดนะครับซึ่งมีพื้นที่ตั้งแต่30 40 50 ตารางเมตรนะครับแล้วแต่ประเภทนะครับแล้วก็กลุ่มคนที่ได้สิทธิ์นะครับก็จะ มีอาชีพนะครับคืออย่างฉลองกรุงก็จะเป็นตลาดหมายความว่าในตลาดเราก็จะมีการพัฒนาตลาดที่มี รูปแบบนะครับสมัยใหม่นะครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับออกแบบที่ปลอดจากโควิดด้วยนะครับแล้วก็มีกระบวนการจัดการในขยะอย่างเป็นระบบนะครับ
ค่ะ
หมายความว่า302หน่วยที่เข้ามาได้สิทธิ์พักในบ้านเคหะสุขประชาที่ฉลองกรุงก็จะได้แผงตลาด ด้วยนะครับนั่นหมายความว่า คนที่เข้ามาอยู่ก็จะมีอาชีพก็คือค้าขาย
ครับ
ในตลาดจะเป็นอาหารสดนะครับหรือว่าอาหารสำเร็จรูปนะครับหรือกิจ การขายของต่างๆในตลาดเองครับก็จะมีแผงแล้วก็จะมีบริษัทลูกนะครับบริษัทเคหะสุขประชาจะทำหน้าที่บริหารตลาดนะครับแล้วก็จะให้พี่น้องประชาชนที่เข้ามาอยู่ในโครงการสามารถมีอาชีพได้ก็คือเป็นโครงการนำร่องครับ
ค่ะ
อืมครับคือ
แบบนี้เราคิดอัตราค่าเช่ายังไงอะคะในเมื่อเขาทำอาชีพได้ด้วย
ก็ในส่วนที่เป็น บ้านนะครับก็จะมี4 type มี type X type A type B type C นะครับ
ครับ
type X กับ A เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนสตูดิโอครับประมาณ30ตารางเมตร
อ่า
type X ก็จะรองรับนะครับ ผู้พิการนะครับผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าจะมีการออกแบบที่เอาเรื่องของอารยสถาปัตย์เข้ามานะครับมีประตูบานเลื่อนมีทางลาดนะครับมีเหล็กจับนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำเพื่อลดปัญหาให้กับผู้พิการนะครับที่เขาจะสามารถดูแลตัวเองได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ไท A ก็จะเป็นเหมือนสตูดิโอครับนะครับ
ค่ะ
ราคาไท X ก็จะประมาณ 1,500 นะครับราคาไท A ก็จะประมาณ 2,000 พอไท B ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยมี1ห้องนอนนะครับ40 ตารางเมตรอันนี้ก็จะประมาณ
ครับ
2,500 นะครับแล้วก็ไท C ก็จะประมาณ 3,000 นะครับจะเป็น2ห้องนอน50ตารางเมตรแต่ว่าราคาก็จะผกผันกันตามพื้นที่ครับอาจจะมีบวกลบ500บาทอะไรเงี้ยครับแล้วแต่ทำเลของที่ตั้งนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของแผงตลาดนะครับเราก็จะที่ค่าแผง ไม่แพงนะครับก็จะเป็นราคาเหมือนกับปกตินะครับแผงละ300อย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
เขาก็สามารถค้าขายได้ในช่วงแรกที่พี่น้องประชาชนมาอยู่แน่นอนว่ากลุ่มคนที่เข้ามาก็จะ ไม่มีอาชีพอยู่บ้างนะครับหรือว่าประสบ
ครับ
เหตุจากตอนโควิดนะครับก็ไม่มีงาน
อ่า
ทางธนาคารออมสินนะครับก็จะเข้ามา
อืม
support ในเรื่องของ financial นะครับเพราะว่าเขาก็สามารถที่จะเห็นชัดว่ามีอาชีพชัดเจนนะครับมีการจัดการที่ดี
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะปล่อยเงินแล้วก็จะมีเงินหมุนทำให้พี่น้องประชาชนสามารถ มีรายได้นะครับมีที่อยู่อาศัยแล้วก็มีอาชีพ
อืมครับเอ๊ะพอมีเงินแล้วเนี่ยบางคนไม่รู้จะทำอาชีพอะไรมีการอบรมอาชีพให้ด้วยไหมฮะ
ใช่ครับก็บริษัทในเครือเราครับบริษัทเคหะสุขประชาก็จะมีการอบรมอาชีพนะครับถ้า
ครับ อืม
ท่านที่มามีความ ชำนาญในการค้าขายอยู่แล้วนะครับเราก็จะไปต่อยอดว่าเขาจะมาค้าขายอะไรนะครับในตลาดของเรานะครับก็จะมีการจัดรูปแบบที่ชัดเจนแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีประสบการณ์
ครับ
นะครับเราก็จะมีการอบรมนะครับเพราะว่าโครงการนี้เราต้องให้ทุกคนมาอยู่และมีอาชีพอยู่ในโครงการครับ
อืม ครับตลาดที่เราเปิดขึ้นมานี่เป็นตลาดเดิมที่มีอยู่แล้วหรือว่าเราไปสร้างตลาดขึ้นมา
ค่ะ
ไม่ใช่ครับเป็นสร้างใหม่เลยครับแต่ว่าหลายคนก็จะถามว่าอ้าวแล้วสร้างตลาดมาแล้วใครจะมาเป็น
ใหม่ครับ อ๋อ เออ
ลูกค้าล่ะ
ครับนั่นน่ะสิครับ
ค่ะ
ตรงฉลองกรุงเนี่ยตรงฉลองกรุงก็จะมีโครงการเก่าของการเคหะอยู่ไม่ว่าจะเป็นเอื้ออาทรนะครับก็อีก 7-8 พันหน่วยแล้วก็ยังมีโครงการบ้านจัดสรรนะครับของภาคเอกชนอีกนั่นหมายความว่าถ้าเราทำตรงนั้นก็จะไม่มีตลาดที่
อืม ครับ
ครบ วงจรอย่างที่เรากำลังจะดำเนินการนะครับก็จะทำให้
ฮะ
เป็นการสร้างโอกาสนะครับให้กับผู้คนแถวนั้นได้มีตลาดที่ ถูกสุขอนามัยนะครับมีการจัดการที่ดีนะครับแล้วก็สามารถมาจับจ่ายใช้สอยได้ครับ
ครับก็เท่ากับว่าใครที่ไปเข้า อยู่ในพื้นที่นี้เนี่ยนอกจากจะได้เช่าบ้านในราคาถูกแล้วก็คือเดือนละ1,500ถึง3,000ปุ๊บเนี่ยมีอาชีพด้วยก็คือมีแผงที่ตลาด
ครับ อาชีพนะครับ
300บาทต่อเดือนไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็มีอบรมอาชีพให้ไม่มีเงินก็มีออมสินให้กู้
ได้ครับ ครับก็ มีเงินครับ
โอ้โหครบ
ใช่ครับ
วงจรครบวงจร
ครับก็อันนี้ต้อง
ใช่
เป็นนำเรียนว่าเป็นนโยบายที่พระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านมอบเป็นนโยบาย มาที่กระทรวงพม.นะครับทางท่านกิติเกฤกก็มอบหมายให้ทางการแห่งชาติเราพัฒนาโครงการนี้มานะครับเราก็ทำงานร่วมกับสภาพัฒน์ด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ท่านนายกให้ความสำคัญมากท่านบอกว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นนามธรรมมันแตะต้องไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ท่านบอกว่าถ้ามันจะเป็นรูปธรรมได้เราต้องสร้างโอกาสให้กับผู้ที่ได้โอกาสได้มีโอกาสเหมือนพวกเรานั่นหมายความว่ามันก็จะลดปัญหาความเหลื่อมล้ำได้นะครับเราก็คาดหวังว่าโครงการนำร่องถ้าเราทำสำเร็จเราก็จะขยายผลไปเรื่อยๆครับซึ่งตอนนี้เราก็ดำเนินการคู่ขนานนะครับจากการทำนำร่องแล้วเนี่ยเราก็จะทำโครงการเคหะสุขประชาต่อในพื้นที่อื่นๆนะครับ
อืม ครับ โอ้
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่ารูปแบบของการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยเนี่ย มันกำหนดไว้ในพรบ ร่วมทุนนะครับระหว่างรัฐกับเอกชนปี
ครับ
2562 ว่ามันในมาตรา 7 วงเล็บ 10 เนี่ยกระบวนการเรื่องนี้จะต้องเป็นรูปแบบของ PPP นะครับ ทางส่วนของการแห่งชาติตอนนี้เราก็ได้ศึกษาโครงการนำร่องที่ทำเรื่อง PPP นะครับ สามโครงการด้วยกันนะครับที่วังน้อยนะครับพระนครศรีอยุธยานะครับอาชีพก็จะเป็นเลี้ยงไก่ไข่นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ลำลูกกาคลอง 12นะครับจังหวัดปทุมธานีก็จะเป็นเลี้ยงปลาดุกนะครับแล้วก็อันที่3ก็จะเป็นสุประชาธรรมศาลานะครับที่จังหวัดนครปฐมก็จะเป็นการปลูกผักไฮโดรโปนิกนั่นหมายความว่าเมื่อมีการเปิดจองสิทธิ์ผู้คนเข้ามามันก็จะมีการระบุว่าท่านจะทำอาชีพอะไรนะครับอยู่ในทำเลไหนนะครับอย่างตอนฉลองกรุงกับร่มเกล้าตอนเราทำนำร่องเนี่ยมันทั้งหมด572หน่วยใช่ไหมครับเราเปิดให้คนเข้ามาจองสิทธิ์เนี่ยตอนช่วงมีนาปี
ค่ะ
2564 ครับก็ปรากฏว่ามีผู้คนเข้ามาจองสิทธิ์ถึง 6,660 คนนะครับแต่ว่าเรามีห้องมีบ้านอยู่แค่ 572 หน่วยนะครับเราก็ต้องใช้วิธีจับฉลากนะครับแล้วก็
ครับ
ให้แต่ละท่านได้ขึ้นสิทธิ์แล้วก็เราก็มีขึ้นสำรองนะครับเนื่องจากว่ากระบวนการกว่าจะสร้างบ้านเสร็จก็ใช้เวลา 8 เดือนนะครับพอถึงวันนั้นเราก็จะนำเอาสิทธิ์ตัวนี้เราได้บรรจุคนนะครับเข้าไปในโครงการนำร่องที่ฉลองกรุงกับร่มเกล้าเมื่อปลายธันวาปีที่แล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
เดือนมกรานี่ก็ยังให้พี่น้องประชาชนที่เข้าพักอาศัยนี่ยังอยู่ โดยยังไม่คิดค่าเช่านะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตลาดก็ยังไม่เสร็จตลาดข้าวก็จะเสร็จต้นเดือนกุมภา
ครับ
นะครับเราก็จะมีกระบวนการอบรมนะครับแล้วก็ แนะนำให้ พี่น้องที่เข้ามาอยู่ในโครงการจะเข้ามาดำเนินการในตลาดอย่างไรนะครับก็จะเป็นการทำงานร่วมกันครับ
ค่ะแล้วทางการเคหะมีหลักเกณฑ์คัดเลือกคุณสมบัติผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับมีสัญชาติไทยนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก สถานการณ์เศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นโควิดนะครับถูกเลิกจ้างงานเปลี่ยนอาชีพ รายได้ลดลงนะครับหรือเป็นผู้ว่างงานนะครับเป็นครัวเรือนเปราะบางเพราะท่านรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับ ครัวเรือนเปราะบางเพราะฉะนั้นในทุกโครงการเราจะกันไว้ 10-15% นะครับสำหรับครัวเรือนเปราะบางก็ประกอบไปด้วยพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงที่มีผู้ดูแลแล้วก็พร้อมที่จะทำอาชีพอย่างนี้ครับ
ครับ โอ้
ค่ะ
แล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะนะครับแล้วก็รายได้ ก็ต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทมาก่อน
ครับ
นะครับ ประมาณนี้ครับ
อืม
อืมครับพื้นที่ที่เปิดตอนนี้คือฉลองกรุงกับร่มเกล้าอันนี้คือพื้นที่สองพื้นที่แล้วจะมีขยายไป
ที่กทมใช่ครับ
ใช่ฮะนี่คือกรุงเทพต่างจังหวัด
ครับ
สอบถามกันเข้ามาแล้วครับเริ่มน้อยใจบอกเอ๊ะกรุงเทพมีแล้วทำไมต่างจังหวัดไม่มีขอบ้างฮะ
แต่จังหวัด ใช่ครับ ก็คือจริงๆการแห่งชาติก็อยากทำด้วยความรวดเร็วครับแต่ว่า
ครับ
กระบวนการดำเนินการมันก็จะมีขั้นตอนทางกฎหมาย
ครับ
ครับจะต้องมีการ ที่สภาพัฒน์จะต้องเข้ามาดูนะครับแล้วก็จะต้องมีหลายๆส่วนที่ต้องมาพิจารณาความเหมาะสมก็จะมีความล่าช้าแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องนี้มันต้องเข้าไป
อืม อืม
ในรูปแบบของ PPP คือร่วมลงทุนภาครัฐเอกชนนะครับก็จะต้องมีการดำเนินอย่างที่ได้นำเรียนไปก่อนหน้านี้ว่าได้ศึกษา3โครงการนำร่องเดี๋ยวพอทำ
ครับ
PPP เสร็จตอนนี้ท่านรัฐมนตรี เห็นชอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องไปทำกระบวนการในการยกร่าง TOR เปิดให้เอกชนเข้าประมูลและเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จก็จะเริ่มก่อสร้างได้นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องทำคู่ขนาน3พื้นที่ที่ทำ PPP เราก็เตรียมอีก10พื้นที่นะครับที่จะ นำเอาพื้นที่ของการแข่งชาตินะครับมานำเสนอแล้วก็เปิดให้เอกชนได้เข้ามาดำเนินการอีก ไม่ว่าจะเป็นที่ปทุมธานีคลองสี่สมุทรปราการบางพลี
ครับ
นะครับสุพรรณบุรีอู่ยาสระบุรีแก่งคอยสระบุรีหนองปลาหมอนะครับเชียงใหม่ดอยสะเก็ดแม่ฮ่องสอนแม่เสรียงกำแพงเพชร นะครับนครสวรรค์ตาคลีแล้วก็ที่ระยองมาครับ
ครับ ครับ
ครับก็จะพยายามกระจายให้เร็วที่สุดครับเพราะว่าท่านนายกก็บอกว่าทำไมช้าจังแต่ว่ามันเราก็พยายามทำกันเต็มที่ครับแต่ว่า
ครับก็จะกระจายออกไปเร็วๆนี้นะฮะ
ความปัญหา
ฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นอกจากกรุงเทพก็เดี๋ยวก็จะไปปทุมสมุทรปราการสุพรรณบุรีสระบุรีไปเหนือเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนกำแพงเพชรนครสวรรค์ระยองไปทั่วนะครับให้ทุกคนได้มีบ้านอยู่และมีอาชีพไม่มีเงินก็มีออมสินให้กู้ไม่รู้จะทำอาชีพอะไรมีอบรมอาชีพให้ด้วยครบวงจรจริงๆนะครับแล้ว
ใช่ครับ ครับใช่ ถูกครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องของกระแสตอบรับ จากผู้ที่เข้าร่วมโครงการตอนนี้เต็มหรือยังฮะเดี๋ยวถามนิดนึงฉลองกรุงกับร่มเกล้า
ผมอย่างที่ เป็นนะครับก็ที่นำเรียนนะครับว่าเราเปิด
โอ้ เต็มแล้วฮะ
ตั้งแต่
อ่า
มีนา64ครับ
ค่ะ
อืม
ก็มีผู้คนมา ยื่นความจำนง 6,660 รายแต่ว่าเรามีบ้านอยู่แค่
อืม
572 หน่วยแต่เราก็ขึ้นลิสต์บัญชีของพี่น้องที่ลงมาแสดงสิทธิ์หมดเลยนะครับเพราะว่าจริงๆโครงการเรามัน
ครับ ครับ
20,000 หลัง
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมครับแม้ว่าตอนนี้มันทำนำร่องก่อนแต่ว่ามันก็จะต้องเร่งทยอยดำเนินการต่อไปครับก็จะ
อ่า อ๋อ
พยายามทำงานกับพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดครับก็
ครับ ไม่
พี่น้องประชาชนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสำนักงานเคหะทั้งในส่วนภูมิภาคและก็ส่วนนครหลวงได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาที่
ครับ อ่า
call center เรา 1615 นะครับ
ครับ
หรือว่าถ้าท่านไหนสะดวกก็เข้าทางเว็บไซต์ครับ www.nha.co.th นะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook นะครับการเคหะแห่งชาติได้ครับ
ครับแหมผู้ฟังสอบถามกันเข้ามาเสียดายจริงๆไม่ทันโครงการนี้มีโครงการอื่นไหมครับ
จริงๆแล้วเราก็ยังมีอาคารเช่านะครับแล้วก็อาคารของการเคหะอยู่ทั่วประเทศนะครับตอนนี้เราก็มีเปิดโครงการใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สมุทรสาครกระทุ่มแบน
ครับ โอ้
มหาสารคามสุรินทร์สลักใบ อุบลราชธานีนครสวรรค์นะครับลำปางพังงา กาญจนบุรีลพบุรีสมุทรปราการก็มีอาคารเช่าที่เปิดรองรับเพราะว่า ท่านนายกให้ความสำคัญเรื่องนี้ครับเมื่อก่อนเนี่ยเคหะเราสร้างบ้านขายแล้วก็สร้างบ้านเช่านะครับ
ครับ
แต่ว่าในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย เวลาเราสร้างบ้านขายเนี่ย ทาง พี่น้องประชาชนก็จะต้องมีอะไรโพสไฟมี pre-finance นะครับต้องผ่อนดาวน์ผ่อนดาวน์เสร็จก็ต้องเอาไปเข้าไฟแนนซ์บางที
ครับ
อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านนายกก็ให้ความสำคัญในเรื่องการสร้างบ้านเช่านะครับพอบ้านเช่าสร้างเสร็จวันนี้นะครับพรุ่งนี้เปิดโครงการพี่น้องประชาชนเข้าอยู่ได้เลยนะครับก็จะเป็นการ ลดความเหลื่อมล้ำนะครับสร้างโอกาสให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยในราคาที่สามารถรับได้ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็พยายามเน้นเรื่องอาคารเช่ามากขึ้นครับ
สุดท้ายครับ ครับ ครับครับท่านผู้ว่าสุดท้ายครับ
ค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าสนใจติดต่อการเคหะเนี่ยเรื่องของที่อยู่อาศัยติดต่อได้ยังไงฮะช่องทางไหนบ้างครับ
ครับก็อย่างที่เราเรียนเมื่อสักครู่นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานของการแห่งชาติทั้งในส่วนนครหลวงและก็ภูมิภาคได้เลยนะครับแล้วก็สำนักงานใหญ่เราก็อยู่ที่คลองจันทน์นะครับนอกจากนี้ก็สามารถโทรไปที่ call center 1615 นะครับหรือไปที่เว็บไซต์ www.nha.go.th นะครับแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ครับการเคหะแห่งชาติครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ว่ามากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมขอบคุณทางรายการครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านทวีพงษ์วิชัยดิษฐครับผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติกับโครงการบ้านเคหะสุขประชาครับเป็นตัวอย่างนะครับโครงการที่ไม่เพียงแต่สร้างบ้านนะฮะยังสร้างสังคมคุณภาพท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดีก่อให้เกิดรายได้ให้กับคนที่อาศัยในพื้นที่สร้างสุขให้กับคนในชุมชนนะครับนี่คือบ้านเช่าพร้อมอาชีพนะครับเช่าไม่แพงครับในอัตราที่
อืม
เริ่มต้น 1,500 บาท
ค่ะ
สูงสุด 3,000 บาท
ค่ะ
นะครับใน2พื้นที่ตอนนี้ก็คือฉลองกรุงกับร่มเกล้า
ร่มเกล้า
นะครับตอนนี้เต็มแล้ว
อืม
แต่อีกไม่นานจะขยายไปอีกหลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นปทุมธานี
ค่ะ
สระบุรีเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน สมุทรปราการก็จะไปอีกหลายๆจังหวัดบ้านนี้ดียังไงคือ1คุณเช่าบ้านปุ๊บเนี่ย คุณก็จะสามารถมีตลาดอยู่แถวๆนั้นใกล้ๆบ้านคุณ
มีตลาดที่เราไปขายได้
ใช่
อ่า
แผงหนึ่งก็300บาท
ค่ะ
ค่าเช่าต่อเดือนนะ300บาทนะ300บาทถูกชะมัดเลย
อืม
<laughs> ถูกชะมัดเลยแล้วก็ที่ทำงานก็ใกล้บ้านไงตลาดกับบ้านอยู่ใกล้กัน
ค่ะ ใช่
นี่คือสิ่งที่ทุกคนใฝ่หานะ
อือหือ
มีอยู่ใกล้บ้านแล้วก็
ไม่ต้องเดินทางลดความเสี่ยง
ใช่
ลดต้นทุนด้วย
นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดไม่รู้จะทำอาชีพอะไรก็มีการอบรมอาชีพให้ด้วย
ค่ะ
รวมถึงไม่มีเงินออมสินก็มีสินเชื่อให้กู้
ค่ะ
ครบวงจรขนาดนี้นะครับนี่คือการมองแบบ ไร้รอยต่อ
อือหือ
เขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้อยู่อาศัยนะครับ
ค่ะ
สร้างสังคมคุณภาพท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดีครับนี่คือ
อืม
โครงการบ้านเคหะสุขประชาครับ
ค่ะ